นี่ครับทหารไทยก็หันหลังปุ๊บมันเคลียร์ครับนะเคลียร์เอาไปเอาไปนะครับเออลาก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 ไปนี่ใส่ขโมยครับต้องชี้ครับ คือคุยกันก็ไม่ต้องลักสิ่งของกันนะครับนี่นี่มันสันดานโจรใน ดี เอ็น เอ เลยนะครับแม่นะครับดูอีกครั้งนะครับทหารไทยกำลังจัดดินแดนอ่ะมาดูครับมันขโมยครับเออจะเอาไปขายต่อนะครับเออนี่นี่ดีใจครับเออคนทหารเขาก็เปิดทางนะครับแทนที่จะห้ามปรามนะครับเหมือนสอนเด็กและสอนเยาวชนว่าอย่าทำอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่ดีนะครับแต่ก็ นั่นแหละครับเข้าเรื่องเลยนะครับแนวคิดจัง จังอะไรก็ไปตอบกันเองนะครับขโมยลวดหนามได้ครับคอมเมนต์เขมรไปยกย่องนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์นะครับคือคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเลยนะครับไม่มีการสอนการเตือนว่าทำอย่างเงี้ยมันไม่ดียังไงนะครับก็ลูกหลานก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราฟังคอมเมนต์กันนะครับ อ่ะคอมเมนต์ได้ครับให้มันรู้ไปนะครับเออว่าโดนคนอื่นแย่งมันเป็นยังมันเจ็บแค่ไหน ใครไปแย่งมึง เออมันโง่ก็โง่ก็โง่อยู่กันนะครับเออเขาเขมรฉลาดนะครับ ทำอย่างนี้คือฉลาด ขโมยของคนอื่นได้คือฉลาดโอ้อันนี้ก็นั่นแหละครับอ่ะจมปักกับความคิดโง่ๆนี้เราไปครับทำดีนะครับอืม คือขโมยของคนอื่นได้นี่เป็นการดีอ่านะครับลูกหลานมันก็จมอยู่กับคอมเมนต์กับแนวคิดอย่างนี้นะครับเราก็ฟังไว้นะครับ ไม่รู้อะไรเลยพวกมึงนะครับชื่นชมในความกล้าหาญนะโหไม่ต้องมีอาวุธก็ทำไมก็ไปขโมยของเขาได้เออนะครับ กลับในความกล้าหาญ ที่บ้านมึงกล้าหาญที่บ้านกูเรียกว่าขโมยครับอืมนะฮะ ฝีมือดีโอ้ชมขโมยของคนอื่นได้ต้องชมว่าฝีมือดีขโมยของคนอื่นได้ ชมด้วยนะครับแม่ประเทศไทยเราอย่าเอาตามนะครับ พี่น้องเขมรเรากล้าหาญและแข็งแกร่งนะครับอืมเป็นไงล่ะเราชมกันเข้าไปนะครับเออขโมยของคนอื่นได้ต่อหน้าต่อตาแทนที่จะห้ามปรามกันนะครับไม่ได้เรียกขโมยนะครับ เขาเห็นมันต่อหน้าต่อตาโอ้อย่างเงี้ยยังไม่เรียกขโมยโอ้ตายตายตรรกะความคิดนะครับเออนะครับสมได้ที่เรียนวันละสองชั่วโมงนะครับ บอกตามไม่ทันดิเสียม <laughs> ถ้ามึงขโมยของแค่นั้นได้มึงมีความสุขมึงก็ทำไปครับชีวิตมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละครับอืม ถ้าเขมรไม่มีสงครามเราชนะเสียมแน่นอนนะครับโอ้ยชนชาติมึงก็เป็นทาสเข้ามาตั้งกี่สมัยแล้วครับทุกยุคทุกสมัยนะครับ เป็นทาสไทยฝรั่งเศสตอนนี้เป็นทาสจีนอีกนะครับเป็นทาสเวียดนามอีกโอ้สารพัดมึงอะนะครับ อ่ะต่อต่อนะครับคือเขาปลูกฝังนะครับบอกเนี่ยเป็นพวกเราเป็นพวกกล้าหาญมากนะครับคือขโมยของคนอื่นได้นี่คือเก่งกล้าหาญนะครับมันดีจริงๆประเทศชาติต้องมีคนแบบมึงเยอะๆนะครับอืมนั่นเป็นการขโมยอย่างรวดเร็วชื่นชมด้วยนะครับเป็นการฉกฉวยของอื่นอย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันเก่งโอ้ตายตายตายนะครับอ่ะต่อต่อต่อนะครับโอ้มันเร็วจังลุงมันเก่งจังแบบอืมมันเป็นวิชาชีพที่ต้องฝึกฝนติดตัวไปนะต้องดูไว้นะครับเพื่อจะเอาแบบอย่างนะนะครับเออ เจ้านายด่วนตาไวมือไวนั่นแน่ชมด้วยแม่มือไวคือขโมยของคนอื่นได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวนี่เก่งสุดยอดนะครับโอ้ เอาต่อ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 นะครับอืมนะครับเด็กเขมรนี่มันเก่งมันผู้กล้าหาญอย่างนี้ทุกคนนะครับโอ้ <laughs> เออเดี๋ยวมึงก็รู้นะครับถ้าสังคมมึงมีแต่คนแบบนี้นะครับอืมเอาไปขายได้เงินล้วนๆนะครับแหมลวดอย่างนี้ไปขายต่อนะครับได้เงินล้วนๆสบายละมึงนะครับเออขายของเก่าก็ยังดีนะครับขโมยเข้ามา เขมรทำได้นะครับเราควรให้ความเคารพเขานะครับ คือขโมยของคนอื่นได้ต้องชื่นชมต้องเคารพเขานะครับเนี่ยยิ่งขโมยของเสียมได้นี่ดีใจนะครับ พี่น้องเขมรนี่กล้าหาญเราไม่มีความผิด ทุย ขโมยของคนอื่นได้แล้วบอกว่ามีความผิด เอ้ย อ่ะต่อต่อต่อนะครับอ่ะแล้วก็เหนื่อยใจอืมนะครับอ่ะต่อนะครับเขาบอกว่า ไอ้หุ่นอะไรเนี่ยหุ่นวียอนะครับแหมอ่าต่อต่อนะครับมันจะพูดว่าอะไร ขึ้นไหมเนี่ยจะแปลขึ้นไหมภาษาเส้นทมอยแปลยากนะครับ นะครับไหนใส่อีโมจิยิ้มมาด้วยอ่ะนะครับหุ่นไอ้ตระกูลหุ่นนี่นะครับแปลไม่ได้ก็ข้ามนะครับเออโอ้ยดูยี่สิบรอบยังหัวเราะอยู่เลยคือโอ้ยดูคนทำเรื่องเหี้ยๆได้ดีใจดูมันยี่สิบรอบนะครับชีวิต ได้ดูคนทำเรื่องเหี้ยๆขโมยของคนอื่นได้ดีใจ ดูวนไปวนมาโอ้ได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 ้นะครับแม่ครับเห็นลูกหลานตัวเองทำเรื่องเหี้ยๆมีความสุขอยากจะดูอีกนะครับแหมขโมยของคนอื่นได้นี่มันเป็นอะไรที่มันดีอยากจะดูต่อหลายๆรอบนะครับ แข็งแรงนะครับเขมรนี่คือขโมยของคนอื่นได้นี่สุดยอดนะครับสุดยอดแล้วนะครับแน่ ถือว่าเป็นการกระทำที่มันอยู่ในใจเหลือเกินนะครับกูไม่แปลกใจเลยประเทศมึงมาอยู่ที่อื่นเขาถึงขับไล่นะครับไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไปลักสายไฟเขานะครับ <laughs> ไปที่ไหนเขาก็รังเกียจนะครับอืมบอกเขาคือเพื่อนร่วมชาติของฉันเออโหนับถือเป็นเพื่อนร่วมชาติเลยขโมยของคนอื่นได้มึงนี่ดีมึงนี่เก่งจริงๆเขาคือเพื่อนร่วมชาติของฉันนะครับต่อให้มึงเป็นขอทานก็มีเกียรตินะครับคนประเทศมึงตรรกะความคิดนี่แบบอืม ขอทานเป็นอาชีพที่แบบมีเกียรติเพราะว่าเป็นคนเขมรทำเนี่ยมันยิ่งใหญ่เสมอนะครับเออนะครับ ยังไงก็ต้องชื่นชมกันเข้าไว้นะครับอ่าต่อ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 นะครับ คอมเมนต์นะครับ จะว่ายังไงนะครับแหม คือไม่มีทางไม่มีใครห้ามปรามเลยนะโอ้นี่เขาฝีมือดีในการลักขโมยเดี๋ยวฝีมือดีนะครับหันหลังปุ๊บขโมยปั๊บนี่ สุดยอดนะครับหาใครขโมยเก่งเท่าประเทศเขมรไม่ได้อีกแล้วอ่ะนะครับเออฝีมือมันดีนะครับไปอยู่ที่ไหนก็หัดฝึกเอาไว้นะนะครับแล้วชาวเขมรจะสรรเสริญนะครับว่าใครใครใครหันหลังให้ปุ๊บขโมยของปั๊บนะครับเออยิ่งเจ้าของเห็นแล้วเอาคืนไม่ได้ยิ่งสะใจนะครับยิ่งมีความสุขนะครับอืมนะครับต้องฝึกไว้ฝึกไว้นะนะครับเออพอพวกเออเขาก็อะไรผู้ชาวเอเชียก็เหมือนโจรนะครับเราก็เลยขโมยมันไป <laughs> คือด่าไม่ด่าใครก็ด่าเหมารวมพื้นด่ากับเมื่อบ้านมึงก็เป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเออพอตัวเองทำก็โทษคนอื่นไปด้วยนะครับอืม ต่อมานะครับ คุณลิซ่านะครับดูร้อยครั้งหัวเราะพันครั้งโอ้มีความสุขทำคนทำเรื่องเหี้ยๆต่อหน้านี่มีความสุขอืมทำเรื่องเหี้ยๆใส่ได้เนี่ยดีดีใจมีความสุขนะครับเออคนที่จะมีความสุขกับเรื่องแบบนี้ได้ก็ต้องเป็นคนจังขนาดไหนนะครับเออจังอะไรขนาดขนาดไหนนะครับถึงจะมีความสุขกับเรื่องเหี้ยๆอย่างนี้ได้นะครับแต่เรื่องของเขาครับอ่ะต่อต่อต่อนะครับแหมอ่านแล้ว คันปากนะครับเด็กจะสะบัดแรงๆนะครับอืม อ้าวพวกเอาขโมยอีกขโมยอีกนะครับเอาไปขายเป็นขยะให้หมดเหมือนขยะมือสองนะครับอืมนี่จะเป็นคนไทยเลยไอ้กัมพูชาขโมยครับคนไทยแอมมันก็ไม่รู้เรื่องนะครับอืมนะฮะ เราก็ผสมลงนี่เพจของของกัมพูชาเลยนะครับไป เอาคอมเมนต์มานะฮะ อูเก่งเก่งนะครับเออสอนลูกสอนหลานมึงด้วยนะให้ทำแบบเนี้ยทำแบบนี้เยอะๆนะครับประเทศมึงอ่ะต้องมีคนแบบนี้เยอะๆถึงจะดีนะครับเออสอนด้วยนะครับ เห็นแล้วก็ไปบอกให้คนอย่างเงี้ยเก่งพอมันเห็นว่ามีแต่คนชื่นชมนะครับอืมน้ำดีแล้วมือเร็วนะครับสมองดีแล้วมือเร็วพอมีแต่คนชื่นชมเด็กมันก็อยากทำตามพอทำตามเสร็จก็ประชากรส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นมิจฉาชีพแถบแถบนั้นแหละครับสังคมก็อยู่ลำบากนะครับปล่อยให้เขาทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็แค่ยืนดูแล้วก็หัวเราะนะครับถ้าเป็นเราลูกหลานมาเอาของเอาของคนอื่นมาก็ มีโดนตีอ่ะนะครับอืมนี่ก็ชมกันเก่งมากนะครับเหมือนไอ้เด็กที่มาด่าประเทศไทยอ่ะแล้วได้คำชมอ่ะนะครับสุดท้ายไปเดี๋ยวก็รู้นะครับมันไปเรียนอยู่ที่นั่นวันละสองสามชั่วโมงมันก็รู้ ไหนทัศนศึกษาวะไหนข้าวฟรีกินฟรี นะครับอุปกรณ์การเรียนฟรีอะไรต่างๆที่มันเคยได้รับมันก็ไม่ได้แล้วนะครับเออนะฮะ ของขวัญวันเด็กอย่างนู้นอย่างนี้นะครับอืมก็ก็สุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะรู้เองนะครับว่า ไปยกย่องคือไปด่าคนอื่นได้แล้วตั้งแต่เด็กแล้ว ผู้ใหญ่ยกย่องเมื่อเด็กก็จะทำไปเยอะๆนี่ก็ ก็จะซึมซับพฤติกรรมนี้ไปนะครับโตขึ้นมาก็อาชีพก็ไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วครับก็ดูเอาเองแล้วกันนะครับสภาพคนที่มาแต่ละคนนะครับเออมีความรู้ไหมล่ะนะฮะ ก็อาศัยอาชีพแบบนี้นะครับลักวิ่งชิงปล้นนะครับอ่ะต่อต่อเข้าเรื่องนะครับไปไกลแล้วผมโอ้เจ้านายเร็วมากเร็วเร็วตาเร็วด้วยนะครับแหมทหารไทยหันหลังวับปุ๊บอ่าคุยขโมยเลยนะครับแหมดีใจ มีความสุขนะครับอืมนะฮะต่อไปนะครับโอ้ยไปขายแบบของมันบริสุทธิ์เหลือเกินนะครับได้มาเอาไปขายแล้วได้เงินเป็นบริสุทธิ์เลยนะครับขโมยของเข้ามาได้นะครับดีใจเดี๋ยวเป็นฮีโร่อีกเดี๋ยวทำอนุสาวรีย์ให้นะครับเหมือนเจ๊ป้าแขนด้วนนะครับ เดี๋ยวมันต้องแอบเข้ามาผมเชื่อครับให้ร้อยคะแนนเต็มนะครับในการวิชาขโมยนี้นะครับให้ร้อยคะแนนเต็มนะครับ โอเค ต่อครับ อ่านะครับคุณเมนเมนลี่ โอ้ขายเอาไปขายกินเลยนะครับแหม ได้ลวดมาชั่งกิโลขายได้นะครับขายมือสองขายร้านของเก่านะครับ ฝีมือดีเนี่ยผมฉันนี่ชื่นชมเลยนะครับฝีมือดีจริงๆฉันนี่ชื่นชมมากเขมรนี่เห็นเขมรเป็นคนแบบนี้ชื่นชมจริงๆเลยนะครับอ่าต่อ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 นะครับ คุณเข็มสดทรีนะครับเข็มสดทรีนะครับยกถึงก็ยกมือไหว้แบบ พี่น้องเขมรของเรานี่กล้าหาญเหลือเกินนะครับขนาดทหารอยู่มันยังขโมยของเขาได้อ่ะมันนี่เก่งจัดเลยนะครับโอ้โห ต่อต่อนะครับขอเป็นสุดท้ายแล้วกันนะครับอืมนะครับ ครั้งสุดท้ายเราอ๋อควรแบบว่า ขโมยมาต่อหน้าขโมยทำอีกนะครับต่อหน้าทหารนะครับแหมมีความสุขกันเหลือเกินนะครับอ่ะ ก็คันเท่านี้กันเพื่อนๆครับอ่าแล้วก็อยากจะสะบัดแรงๆนะครับเพื่อนๆก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้หน่อยนะครับสวัสดีครับ